ก็มาดีนอนนอนก็มาดี สวยงามมาก โอ้โห จัดไปยังไง เลิศมาก โอ้โห big win นะคะเก้าร้อยแปดสิบแปดบาท super mega win เออเออมา ฮึบ ยังไงเหลืออีกสี่ free spin
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับค่าย AMB นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมโชคดีปีเสือทองนั่นเองนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีเสือนะคะอ่ะโอเคมาเราเข้าไปดูเกมกันเลยดีกว่านะคะว่าหน้าตาเกมมันเป็นยังไงนะคะ เป็นเกมมาใหม่ของค่าย AMB เลยนะอ่ะโอเคทุนหนึ่งพันบาทนะคะ มาดูกันวันนี้อ่ะจะเป็นยังไงนะคะตารางอัตราจ่ายขอไม่อธิบายดีกว่านะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็มันจะเหมือนลายก็จะเหมือนคล้ายๆกันทั่วเกมทั่วไปอยู่แล้วเนาะลองเข้ามาดูลองเข้ามาอ่านก่อนเล่นได้นะจ๊ะ ก็ขอมาอธิบายเนาะนะคะอ่ะโอเค มาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ มีซื้อฟีเจอร์ด้วยท่านผู้ชมนะสิบบาทซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ มันก็ขั้นต่ำหนึ่งบาทหนึ่งบาทก็เจ็ดสิบห้าบาทอะประมาณนี้นะ ถ้าซื้อ bet ยี่สิบล่ะพันห้าโอ้โห มีตังพันเดียว จะไปซื้อพันห้าไอ้บ้าเอ้ย มาหมุนก่อน ล้างหน้ากระดานไปก่อน สวย สวย จัดไป อ่ะ มา มาซื้อฟีเจอร์กันเลย เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ จะเป็นยังไงเรามาดูกันท่านผู้ชม จะรอดจะร่วงนะคะ เออ ชึบ เงียบไปแล้วรอบแรก รอบที่สองผ่านไป รอบที่สาม อือหือ จัดมา มีวายมาด้วย สวย ฮึบ อือหือ อือหือ ยังไง สวยไปดี ก็มาดี โอ้โห big win น่ะนอนนอน ได้มาห้าร้อยหกสิบแปดบาท super mega win เฮ้ย บ้าไปแล้ว อืม ถ้าไหลต่อนี้ โอ้โห ก็จะดีมากเลยนะท่านผู้ชมนะคะ มันมีตัวคูณด้วย ฮึบ เริ่มคูณใหม่คูณสอง ฮึบ เอาคูณสี่ยังไง โอ้โห ไม่ไหลต่อด้วยนะ อ่ะ เรียบร้อย ขาดทุน ซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบ ได้มาเท่าไหร่ หกร้อยหกสิบบาท ไอ้บ้าเอ้ย หมุนไป เออ สวย ยังไง โอ้โห คิวไม่มา มา มาซื้อกันไปเลย จะเป็นยังไงวะ ก็มาดูกันเลย สิบสอง ฟรีสปินนะคะท่านผู้ชม ไป ฮึบ อืม โอ้โห ค่ะ สีชมพูแถวสองอ่ะ โอ้โห อย่างเงียบสิ อือหือ จัดไป โอ้โห อื้อหือ จัดไปยังไงสีชมพู โอ้โห บิ๊กวิน ร้อยยี่สิบสี่บาท ฮึบ สวย เออ ก็มาดีนอนนอนก็มาดี สวยงามมาก โอ้โห จัดไปยังไง อื้อหือ เลิศมาก โอ้โห big win นะเก้าร้อยแปดสิบแปดบาท super mega win เออเฮ้อมา ฮึบ ยังไงเหลืออีกสี่ free spin อย่าว่าวดิ อย่าว่าวดิ ฮึบ หยุด อื้อหือ รวมยอดนะคะ ก็ได้กำไรมาด้วยนะคะ หนึ่งพันสองร้อยหกบาทนะคะ โอเค ถือว่าได้อยู่นะ อืม จัดไป อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้กำไรมาแหละนะคะ ถือว่าเรามารีวิวเล็กน้อยเฉยนะคะ ก็ได้กำไรมาอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม บาทนะคะ อ่ะ โอเค มารีวิวเกมใหม่คร่าวๆกันเนาะเพื่อนๆเนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิญชนิดาปอยติชดา คิดโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินน้ำส้วง มีน้ำส้วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วก็ไม่แล